สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของ LySaolao ล้องชานอีกอะเนาะซึ่งคลิปนี้น้องลี่กะมาเปิดคลิปอยู่ที่ป่าเนาะตอนนี้อยู่ที่สวนยางเนื่องจากว่าจะมาไล่งัวออกจากสวนยางเนาะตอนนี้ก็มากับ
น้องปาน
น้องปานเนาะแล้วก็มากับแม่บาง
หายดี
<laughs> มาเฮาพากันมาไล่งัวออกเนาะงัวนี่สามารถปล่อยเขาได้แล้วว่ะแม่
เออปล่อยได้บางข้างข่าวเนาะแต่ว่ามันบ่กินทุกอย่าง เพราะว่ามันมีหญ้าพันธุ์หลายนะ
อืมคันบ่มีหญ้าพันธุ์นี่มันคือสิล่มเลยเนาะ
ปล่อยเข้าบ่ได้ เพราะว่ามันมีหญ้าหลายละยางเขาก็เอาใหญ่หน่อยนึงละหั่นมันก็ยื้อกินเล็กๆน้อยๆ
นี่นี่นี่
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา ออกเมื่อแล้วมันกินเองมาได้นี่นะมันลักเข้าเลยได้นี่บ่ได้ปล่อยเข้ามานี่มันลักเข้าเอง
เออแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
โดนโดนเฮาก็เอาข้าวเทื่อนึงเนาะตอนแรกพอ
เออแม่สิไป แม่สิไปไล่ทางไหนก่อนเด้อ
เออตอนแรกพอโคตรท่านลองปล่อยเขาเบิ้งโอ้แม่งัวตัวนั้นเป็นตุ้มดีเลยเนาะป้าคือว่าเป็นตุ้มเดี๋ยวนั้น
มันดีแล้ว
เป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่สะตัวนี้พยาธิระบาดอยู่งัวแห้งเนาะอยู่ลาวนี่นะพยาธิพยาธิอย่างบู้เป็นตุ้มเป็นตุ้มสะแบบ
เออตัวยุงกัดแล้วมันฮักเป็นนะกลางคืนมา
แม่นะ
อืมตัวหัวเท่าก็คือกัน
เห็นอยู่ใส่
เห็นอยู่ลูกไปโรงเรียนแล้วลูกเห็นคันบุกกางมุ้งให้มันแล้วมันนะ
มา
มันกัดกัดกางมุ้งให้มันมันกระบุกกัด
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรง
คลิปนี้กะจะมามาไล่งัวออกแล้วก็จะมาถ่ายต้นยางให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะพร้อมถามขั้นตอนกับแม่บางเนาะว่าเป็นมาแนวใดเนาะซึ่งพันธุ์ตัวนี้ที่เราเอามาปลูกได้ปีนึงเนาะถือว่าปีนึงแล้วเนาะการถือว่าใหญ่สมควรเนาะแม่น้อยปีนึงว่ะ
ไป
ปีปลายน้อยนึงเนาะ
อ่า
ถือว่าใหญ่ใหญ่เนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาถามขั้นตอนกับแม่บางเนาะซึ่งพันธุ์ตัวนี้แม่นได้มาจากทางประเทศไทยก็คือได้มาจากอันพ่อน้องตุ๊กเนาะตุ๊กตาสนอลองสารไปเดี๋ยวซีเข้าไปในสวนยางเนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่นอกไปปานแม่บางไล่งัวออกไปแล้วเนาะ
เมื่อไรหัวออกไปลูกยานก็ดู
ว้า
อืม
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแคมสวนยางให้ทุกคนเบิ่งนำเลยเนาะตอนนี้น้องลี่ได้ไปเวียงจันทน์มาแล้วเด้อทุกคน ไป ก็คือหลังจากที่เอื้อยลงคลิปไปเนาะ ในช่องน้องรจนาลองสารลงคลิปไปกดเงินจาก YouTube ครั้งแรกหันก็มีหลายๆคนเนาะเข้าใจผิดว่าเป็นเงิน YouTube ของน้องลี่เนาะที่จริงบ่แม่นเด้อทุกคนเป็นเงิน YouTube ของเอื้อยเนาะ ของน้องลี่ยังบ่ได้เนาะ นี่ จะมาถามขั้นตอนแม่บาง เป็นเด้อแม่อย่างนี่นะได้มาเนี่ยเด้อ
อย่างตัวนี้ว่ะ
อืม
พันธุ์ของมันมาก็ได้มาจากอัน ที่ว่าพ่อน้องตุ๊กเนาะ
อืม
พ่อน้องตุ๊กได้อันไปเอาแนวพันธุ์มาแต่ไทยเนาะเพิ่นได้มาปลูกไว้ละได้สี่ปีละพอดีแม่ก็อยากได้แนวพันธุ์ของเพิ่นที่ว่าเป็นยางประเภทเกรดดีหั้นนะ
อืม
แล้วก็ได้ไปเอา แนวพันธุ์ของเพิ่นมาติดตาแล้วก็มาปลูกได้จำนวน พันสองร้อยปลายเนาะสองร้อยเจ็ดสิบนี่แหละ
อืม
ปลูกปีกายนี่ แต่ว่ามันปลูกมาแต่ละเทื่อก็คือว่าบ่งามปานนี้ แต่มาเทื่อนี้นะเฮาเฮ็ดได้ตามสูตรที่ว่าเพิ่นบอกหั้นนะ
อืม คือทุกอย่างแม่นอันแนะนำมาจากอันทางประเทศไทยเนาะก็คือพ่อน้องตุ๊ก
อืม อืม
นับตั้งแต่เซอร์บอกเซอร์เบาคูณดอกคูณดินใส่ปุ๋ยนะแม่เนาะ
อืม
ตอนใส่ปุ๋ยหันพ่อน้องตุ๊กเป็นผู้มาเซอร์ให้ตัวอย่างอีกได้สองสามต้น
เออแม่นแหละ <laughs> เพิ่นมาบอกเนาะตามขั้นตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ คือว่าอย่างตัวนี้หั้นเพิ่นเพิ่นเคยได้ขีดมาแล้วเนาะได้ผลว่าขีดได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อก็อาจจะเต็มโปะหั้นนะ
เออได้พ่นดีกว่าอย่างตัวอื่นสิวะ
อ่าอย่างตัวเก่าหั้นคือว่าเป็นแนวพันธุ์ของจีนตัวนั้นเนาะ
โอ้ตัวนั้นเป็นแนวพันธุ์จีนตัวนั้นก็ได้คือกันบ่แม่นว่าบ่ดีเด้อทุกคน
อ่า อืม อัน ของจีนได้แล้วก็ของไทยผสมกัน ตัวนั้นแนวพันธุ์แนวพันธุ์พันหกร้อยเขาเอิ้นนะ
เออ อืม
ของของจีนได้แล้วก็ของไทยได้อย่างจำนวนเขาได้ขีดไป
เออ
แล้วตัวนี้หันปลูกได้ปี ปีปลายหน่อยนึงเนาะเพราะว่าปลูกเดือนหกวันที่หนึ่งปีปีแล้วนะปีสองพันสาวนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็สองพันเอ็ดเนาะ
อืม
ได้ปีปลายน้อยนึงเนาะเดือนหกเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดเนาะปีปลายสองสามเดือนนี่เนาะ แต่ว่าความงามนี่ก็เร่งเร่งขึ้นคือว่างามกว่าทุกเทื่อเคยได้ปลูกมาว่าสิซะ
เออถือว่าคูณสองบ่นี่แม่ความใหญ่วันนี้นะ
อืม แม่นละ
ว้า
แต่เก้าหันปลูกกาแม่บ่ได้เพียนแบบนี้เนาะก็บ่ได้เอารถมาไถหญ้าไถอันเด้อนี่ละพอดีว่าเฮ็ดสวนหญ้าเนาะทำอิฐนะ
เออ
เฮ็ดสวนหญ้าละโอ้ยมันบัดนี้อยากปลูกยางแล้วก็เลยปลูกสวนหญ้าเลย
อืมปลูกใส่สวนหญ้าเลยเนาะก็เลยว่าเป็นแนวนี้เนาะ
ยางนี่นะ เออ ก็เลยเป็นในนี้
เป็น หญ้าพันธุ์เลยส่วนหลายเนาะ
อืมก็เลยบ่สูญพันธุ์เนาะหญ้านี่ก็หญ้ามัน งัวก็ปล่อยเข้า
อืม
ที่ว่ามันปีกายนี่บ่ได้ปล่อยเข้าก็ตัดออกไปให้มันกินเลยนะ
อืม อืม
แล้วปีนี้ก็ปล่อยเข้าได้เป็นช่วงระยะเนาะถึงว่าปีหน้าก็อาจจะปล่อยได้หมดมื้อ
อ่ะแม่ตอนนั้นหันเพิ่นเอามาแต่ไทยหันเพิ่นเอามาหรือเอามาเป็นงาว่ะ
เพิ่นไปซื้อเบ้ามาเลย
เออเอามาเป็นเบ้าเนาะ
เออเอามาแต่งเป็นเบ้าจากเมืองไทยเลยเนาะ
เอาตัวอันเพิ่นติดตาแล้วหันติคือเฮาเอ็ดเป็นเบ้าไว้หันติ
ข้ามที่ อ่า เออเออติดตาได้แล้วก็เฮ็ดเป็นเบ้าแล้วเพิ่นไปซื้อข้ามมาแต่ฝั่งนั้นเลยเนาะแล้วก็เอามาปลูกมาปลูกได้สี่ปีแล้วเฮาก็อัน อันมาเฮ็ดซาธรรมดาแล้วก็สามปีก็ได้แล้วแนวพันธุ์นะ อันนี้ลาเพิ่นเฮ็ดได้สี่ปีแล้วเฮาบ่มีแนวพันธุ์เฮาเลยอยากได้ก็เลยไปเอาแนวพันธุ์ตัวนี้เนาะ
เออ เอามาแต่ไทยเพิ่นเลยแม่นบ่นี่
อืม พันธุ์ตัวนี้เพิ่นขีดก็ได้ถือว่าได้ผลดีเนาะบ่เคยได้
เออ อืมตอนนี้เพิ่นก็ได้ขีดแล้วเนาะของเพิ่นเนาะก็
ได้ขีดแล้ว
ถือว่าได้หลายเนาะได้หลายกว่าอย่างตัวที่อยู่ลองสารปลูกส่วนหลาย
อืม อืม
นี่ละตอนนี้ก็ อันเฮาสามารถตัดเอาไปเอ็ดพันธุ์ได้แล้ววะนี่แม่ตาพันธุ์ได้แล้ววะนี่
อืม ตัวมันสูงหั้นนะตัวมันสูงเนาะสูงคือแบบนี้ซะตัวยังบ่ได้แต่งงานนี่นะ
อืม
มันสูงแล้วเขาก็ตัดยานถึงหั้นแล้วก็ได้หั้นนะ
อย่างตัวนี้แม่นอัน
เอาไปเฮ็ด
คันเฮาบ่อันตอนงามมันมันก็สิแตกเองแม่นบ่
แตกเองเลย
อืม
จ้ะบ่ได้ตอนนะอันนี้บ่ได้ตอนงานบ่ได้ตอนนะ
มันแบบบ่ได้ต้นสูงเด้อเนาะเห็นของอัน
อืม
เพิ่นหั่นน่ะแบบต้นเตี้ยแต่ลายงา
อืม
เนาะ
ตัวนี้มันทั้งใหญ่ขึ้นมามันแตกง่าขึ้นเองเด้
อืมเพิ่น
ส่วนน้อยๆดอกเฮาสิได้ตอนมันน่ะ
อืมเพิ่นก็ว่าบ่ทันได้ตอนพอน้องทุกก็บอกเนาะ
อืม อืม
ก็คือยางตัวนี้แม่นได้สูตรมาจากทางประเทศไทยเลยเนาะ
อืม
บ่บ่ฮู้ว่าเป็นสูตรตายโตบ่เนาะ แต่เพิ่นก็บอกมาก็ถือว่าผลตอบรับก็ถือว่าดี ดีหลายเลยเนาะแม่เนาะ
อืมแต่มาตกอยู่อันร่องซานเฮานี่เนาะแต่แต่เห็นเขาเจ้าไปขายมาก็ถือว่าส่วนยางของพ่อน้องตุ๊กคือว่าเป็นเกรดหนึ่งเลยเนาะ
ดีหลาย เออช่วงนี้อย่างพอน้องตุ๊กหันเกรด
<laughs>
เอ เนาะ
อืมแม่นละ ถือว่าผู้ใดก็ติดต่อมาหาแนวพันธุ์ตัวนี้เนาะแต่ของแม่หันอันเด้ต้นนี้หันมันสูงเกินเนาะเขาเจ้าว่าอยากได้แนวก็เลยไปตอนให้เขาน้อยนึงอะนะ
อืมช่วงนี้ก็มีคนเริ่มมาถามซื้อตาอย่างของเฮาเนาะ
อืม อืม แนวพันธุ์
อ่า แนวพันธุ์อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเดี๋ยวสองแปดห้า
อ่ะตัดให้ สองแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งบ่
สองห้าหนึ่งตัวนั้นดิซั่น
อืม ตัวนั้นหันละแม่นพันหกร้อย
เออ นี่เนาะทุกคน แบบปลูกได้ปีหนึ่งแต่กี้แม่บางปลูกพันธุ์อย่างอันนะฮะละแม่นสามปีจึงได้ซ้ำนี้แม่นบ่แม่
อือฮึ เออสามปียังได้ส่ำนี้เพราะว่าเราบ่ฮู้เนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็
บ่ได้ฮักซอกฮักษาเนาะ
บ่ได้รักษาเอาใส่ตามไร่เนาะอันเฮ็ดไร่ใส่น้ำแล้วก็รกก็ย่ามัน บ่คือตัวนี้เนาะตัวนี้หั้นแบบว่าเราปลูกได้แล้วเราก็เพียรแดนเต็มที่เลยใส่ปุ๋ยพร้อมใส่ยาฮองพืชแล้วก็
อืม
อันอนามัยหญ้ามันเนาะตอนที่แรกก็บ่ให้หกนะ
อืม
บัดนี้มัน
ยางยางก็แนวพันธุ์ดีแด้แล้วก็บัวระบัดดีแด้มันก็ผสมเข้ากันมันก็เลยว่าใหญ่ปึ้งปังขึ้นบัดเดียวเลยเนาะทุกคน
อืม อืม ทางลุ่มก็เลยเอาหญ้าให้งัวกิน <laughs> ได้
มันแบบได้ผลประโยชน์ทั้งสองด้านเลยเนาะ
อืม
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดนำแนวนี้ได้เลยเนาะแต่มันจะอาอาจจะลำบากภายในหนึ่งปีหนึ่งปีลงไปพุ่นเนาะระยะที่มันยังน้อยก็คือเราต้องได้บัวระบัดหญ้าอันนี้นักเนาะแม่เนาะ
อืม
มันใหญ่ไวโพดเราตัดทางนี้ยังบ่แล้วทางนั้นพัดใหญ่ตัดทางนั้นยังบ่แล้วทางนี้พัดใหญ่ล่ะ
อือฮึ หัน ตัวพันธุ์เขาปลูกปีนี้หั้นนะส่วนไกลๆพุ่นน่ะตัวนั้นพุ่นน่ะแม่น
อืม
อันนั้นหันละแม่น ค่าหญ้าเลยอันนั้นนะบ่ได้ปลูกหญ้าใส่เนาะ
เออตัวนั้นแม่นบ่ได้ปลูกหญ้า
เขาปลูกยางเฉพาะเลย
แต่ว่าตัวนั้นน่าจะมีต้นไม้ได้เนาะเนี่ยว่าเราบ่ได้ปลูกอย่างนี้หรือว่าบ่มีวะ
บ่มี
คือเราไถแล้วเด้เนาะแล้วมันก็เลยว่าบ่มีเนาะ
ไถแล้วก็เออเอารถเบิกเลยนะรถไถใหญ่เบิกเลย
เออ
แล้วก็บ่มีกระต่อบ่มีหยังเนาะอันถือว่าเฮ็ดตามสูตรนะตัวนี้นะ
เออ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ตัวปลายกุดหันก็คืออัน ตัดตัดเอาง่ามันเนาะนี่ตัวอย่างเช่นตัวนี้เนาะตัดเอาปลายมาหันไปไปอันติดตาไปเฮ็ดแนวพันธุ์เนาะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้เนาะเฮ็ดคลิปนี้ออกมาก็ย้อนว่ามี
อืม เฮ็ดแนวพันธุ์ อืม
เอฟ ซี ขอมาให้น้องลี่มารีวิวให้เบิ่งเนาะก็คือตอนนั้นน้องลี่ได้รีวิวไปในช่องน้องรจนาลองสารตอนนั้นเฮียนเฮ็ดคลิปน้ำเอื้อเนาะก็ ตอนนั้นมันยังน้อยบ่ได้จักเดือนบุเละประมาณหกเดือนนี่แหละเนาะละตอนนี้ก็ครบรอบหนึ่งปีปีปลายแล้วเนาะก็ได้มารีวิวให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะก็คือเฮ็ดได้สูตรมาจากพ่อน้องตุ๊กก็คือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแม่
นั่นแหละ
คนไทยทางฝั่งไทยเนาะก็ดีหลายเนาะทุกคนเพิ่นก็แนะนำดีเนาะนับตั้งแต่ ติดตา เอางาอย่างมามาติดตาเฮ็ดเบา แล้วก็ปลูก ใส่ปุ๋ย ตั้งจนมาฮอดขั้นตอนตอนงาแนวนี้เนาะเพิ่นก็ยังมาบอกอีกเพิ่นก็บอกว่าสิตอนก็ได้บ่ตอนก็ได้เนาะตอนถ้าเอาไปตอนเฮาก็ได้แนวพันธุ์ไปติดต่อเฮ็ดพันธุ์ต่อไปเนาะ ถ้าบ่ตอนมันก็จะแตกงาเองเลยเนาะ มันแตกอัตโนมัติเลยเนาะบ่คืออย่างนั้นอย่างตัวใหญ่ให้เราต้องได้ตอนเองอะแม่
อืมตอนก็ได้บ่ตอนก็ได้แต่ว่าตัวนั้นมันก็จะขึ้นสูงหน่อยนึงเนาะ
เออมันจะแบบต้นค่อนข้างสูงเนาะ โอเคเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะไผมีอันใดสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยเด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าไผมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ LySaoLao ล้องชานนี้เด้อทุกคน น้องปาน เฮ็ดจังใดจบคลิป
บ๊ายบาย
ฝากทุกคนยัง
ถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องลี่จานาลองซาน
น้องลี่จะนาเราสารโอเคเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย